สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้พาชมกะหล่ำที่ปลูก ผสมกับ กวางตุ้งเนาะเนี่ยค่ะ ป้าบัวก็จะปลูกกวางตุ้งเป็นแถวนี้ อันนี้เป็นกะหล่ำปลูกในแปลงเดียวกันแล้วเรากินกวางตุ้งหมดแล้ว กะหล่ำก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ เพราะว่าเราปลูกใส่กวางตุ้งเนาะ กวางตุ้งก็จะดูดสารอาหารกินกิน แย่งสารอาหาร กับกะหล่ำเนาะ กะหล่ำก็ไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่แล้วเรากินกวางตุ้งหมดแล้ว เราก็มาดูแลค่ะ มาดูแลมาพรวนดิน ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็ขี้วัวนี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็ ป้าบัวก็เอามะเขือมาปลูกแซมด้วยค่ะ เมื่อเรากินกะหล่ำหมดแล้วก็จะมีมะเขือเนาะ มะเขือค่ะ แล้วก็ การที่ว่าเราดูแลกะหล่ำก็เนี่ยค่ะ คาดน้อยอย่างนี้อันละยี่สิบห้าบาทค่ะ ซื้อมาแบบใช้ดีมากค่ะ อันนี้ป้าบัวทำไปมั่งแล้วเนาะ ทำไปแล้วนี่ทำให้ดูเฉยๆนะคะ หญ้าก็ยังมีอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะใช้ลักษณะนี้ค่ะ พรวนดินแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชม โรย เนี่ยค่ะ โรยขี้วัวแห้งแบบนี้ แล้วก็ เอาคาดคุ้ยค่ะป้าบัวทำไปแล้วแต่ไม่ได้ทำคลิปเนาะ อันนี้ก็ มา ถ่ายคลิปถ่ายให้ดูอีกรอบเฉยๆค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พรวนดินแบบนี้ ตอนที่เราพรวนดินนะ เราก็ไม่ต้องรดน้ำนะ ตอนที่ว่าวันไหนเราจะพรวนดินเราก็ไม่ต้องรดน้ำให้หญ้ามันตายค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เอามะเขือมาปลูกแซมไว้ค่ะ เด็ดยอดมันสักหน่อยให้ให้เขาแตกเนาะ นี่ค่ะ จะได้แตกเยอะๆค่ะ ก็มีหญ้าเล็กๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ เราก็มาถอน ป้าบัวทำอะไรก็ทำแบบรีบๆเนาะ เลี้ยงเด็ก ทำตอนหลานหลับนี่รีบมากเลยนะคะ ขี้วัวโรยแล้วก็เอาคาดนี่ คุยๆ พอดีฝนมาตกสองวัน เมื่อคืนนี้ก็ยังลงอยู่ ฝนก็ยังลงอยู่ค่ะ นี่ค่ะ หญ้าก็ไม่ตาย เนี่ยค่ะ อย่างนี้แหละค่ะ เราก็มาดูแลกระหล่ำ กระหล่ำที่เราปลูกไว้ มาดูกระหล่ำด้านนี้ เนี่ยค่ะ ปลูกพร้อมกันกับนี่แหละค่ะ ปลูกพร้อมกัน แต่อันนี้ เราปลูก เอามินิคอสปลูกแซมเนาะ เนี่ยค่ะ เรากินมินิคอสหมดแล้วกระหล่ำก็งามแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกพร้อมกันค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกพร้อมกันกับแปลงนี้ แปลงนี้ก็ประมาณนี้เราก็มาดูแลเอาเนาะ อันนี้โรยปุ๋ยไปแล้ว แล้วก็โรยขี้วัวไปแล้ว พรวนดินไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาทำให้คุณผู้ชมชมนะคะว่าเนี่ยค่ะ ป้าบัวก็ใช้ขี้วัว แล้วก็คาดน้อยนี่แหละค่ะ คุยคุยคุย มันมันมันเร็วดีค่ะมันเร็วดี เป็นการพรวนดินนี่นี่ค่ะ เนี่ย แล้วก็ ตากแดดไว้แล้วก็หญ้าก็ตายอันนี้พอดีฝนตกเนาะมันก็ไม่ตายก็ไม่เป็นไร แล้วก็ถอนนะคะ ป้าบัวเป็นคนชอบปลูกของผสมผสานปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยผสมผสานแล้วก็เราปลูกนี่เราก็ต้องดูด้วยว่ากินอันไหนก่อนอันไหนทีหลังอันนี้กระหล่ำนี่เราได้กินทีหลังแล้วก็อายุเขาจะยืนยาวกว่ากวางตุ้งเนาะกวางตุ้งนี่งามเร็วเป็นดอกเร็วกินก่อน ค่ะหมดก่อนแล้วก็เหลือกระหล่ำค่ะประมาณนี้แหละค่ะ นะคะ ก้านเขายาวเนาะเนี่ยค่ะต้นเขายาวเพราะว่าเขาจะสูงแข่งกับ กวางตุ้ง ป้าบัวว่าจะไปซื้อ ไม้เสียบลูกชิ้นที่ยาวๆมาเสียบ เสียบคู่กับเขาซะหน่อยค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะปลูกผสมผสานเริ่มงามแล้วค่ะ เริ่มงามเริ่มดีขึ้นละ เรากินกะหล่ำหมดก่อนแล้วทีนี้เราก็ได้กินมะเขือต่อไปค่ะ เนี่ยค่ะ มะเขือก็จะได้กิน สารอาหารจากขี้วัว จากปุ๋ยจากน้ำด้วยกันนี่แหละค่ะผสมผสานเนาะ ค่ะ ฝนตกสองสามวันอากาศ เย็นค่ะเย็นบรรยากาศดีดี เนี่ยค่ะ อันนู้นก็ปลูกใส่วงล้อแล้วก็ปลูกกวางตุ้งกินกวางตุ้งหมดแล้วค่ะก็จะเป็นลักษณะนั้น อันนั้นค่อนข้างที มาดูมะเขือค่ะเนี่ยค่ะ มะเขือที่ป้าบัวปลูกไว้เนี่ยค่ะ ป้าบัวเด็ดยอดของเขาพร้อมเลยเวลาปลูกเนาะเนี่ยค่ะเขาก็จะแตกแบบเนี้ยเนี่ยค่ะเราก็จะได้สองแขนง เนี่ยค่ะหนึ่งสองสามสี่ค่ะแบบนี้เลย นะคะแล้วเขาก็จะมีอีกแล้วนี่ นี่ค่ะแตกออกมา ปลูกไว้กินลูกอ่อนๆของเขาค่ะเนี่ยค่ะ เป็นมะเขืออะไรเราก็กิน อันนี้เป็นหอมแบ่งค่ะคุณผู้ชมหอมแบ่ง หอมแบ่งปีที่แล้วป้าบัวปลูกไว้เยอะมากๆฝนตกหนักเน่าหมดเหลือแค่นี้แหละค่ะก็เลยเอาเนี่ยค่ะมาปลูกไว้ ปลูกไว้นี่เลย ลองดูนะคะคุณผู้ชม ปลูกผักนี่ก็ปลูกผสมผสานปลูกครั้งเดียวค่ะนี่ป้าบัวปลูกครั้งเดียว แล้วก็ ดูแลมาเรื่อยๆเก็บกินมาเรื่อยๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ทีนี้เราก็มีกระหล่ำนี่แหละค่ะกินต่อไปมีกระหล่ำ กระหล่ำดอกกระหล่ำหัว นี่ค่ะ ตอนนี้มินจูหลับเนาะเดี๋ยวจะมาดึงหญ้า นี่ค่ะ เอาหญ้านี้ออกซะหน่อย เนี่ยค่ะกวางตุ้งเขาก็เน่าเนาะ ค่ะ ถอนหญ้าเล็กๆประมาณนี้แหละค่ะ ปลูกพริกปลูกมะเขือเนี่ยค่ะแต่แขนงดีดี จ้าคลิปนี้ก็พามา ดู วิธีดูแลกระหล่ำเนาะกระหล่ำที่หลังจากที่เรากิน กวางตุ้งหมดแล้วแล้วเราจะมาดูแลกระหล่ำยังไงกระหล่ำที่เราปลูกผสมผสานกับกวางตุ้งค่ะเนี่ยค่ะ ป้าบัวก็ใช้คาดน้อยพรวนดินเนาะ หว่านขี้วัว หว่านปุ๋ยแล้วก็พรวนพรวนพรวนให้เขาแล้วก็รดน้ำ ให้ชุ่มฉ่ำเขาก็จะเริ่มงามแล้วค่ะเริ่มงามละ เริ่มชูช่อให้เราละ นะคะ มองมาก็ชื่นใจค่ะ กะหล่ำนี่เราทำอะไรกินก็ได้ค่ะต้มจับฉ่ายก็ได้ต้มจืดก็ได้ผัดก็ได้ นึ่งลวก ผัดใส่หมูก็ได้ นะคะ เราก็กินไปเรื่อยๆหัวไหนแน่นหัวไหนแก่เราก็กินไปเรื่อยๆค่ะ คุณผู้ชมลองปลูกดูนะคะ ลองปลูกดู นะคะ ป้าบัวซื้อมาหว่านแค่ซองเดียวค่ะเนี่ยค่ะปลูกเต็มสวนไปหมดสวนหลังบ้านเล็กๆนะคะปลูกเต็มไปหมดปลูกใส่ถุงดำปลูกใส่วงล้อรถปลูกลงดิน เต็มค่ะ นะคะ ขึ้นดีมากๆ ค่ะคลิปนี้ก็พามาชมกระหล่ำนี่แหละค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ